ลูกเป็นหวัดกลางคืนไอเยอะเสมหะเหนียวข้นปลุกมาล้างจมูกคือไม่ได้เลยแม่ ถ้าแม่บ้านไหนเจอปัญหาเหล่านี้แนะนำใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้เขาจะเป็นเครื่องพ่นละอองน้ำเกลือนะคะ เป็นวิธีการที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ระบบทางเดินหายใจนะ ถ้าลูกมีปัญหาว่าหายใจคลืดคลาดน้ำมูกเหนียวข้น แม่เปิดพ่นได้เลย ตัวนี้เครื่องเงียบมากไม่ทำให้ลูกสะดุ้ง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ระบบทางเดินหายใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าลูกเสมหะเหนียวข้นมันจะไปละลายเสมหะที่มันเหนียวข้นอ่ะให้ละลายออกได้ดียิ่งขึ้นขับออกได้ง่าย หรือถ้าลูกไอเยอะๆจากอากาศแห้งก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ระบบทางเดินหายใจนะคะ ใช้งานง่ายมากเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ ในเซตวันนี้แม่เขาให้แมสไปถึง 3 อัน แมสเด็กแบบนี้ แมสผู้ใหญ่แล้วก็แมสพ่นยาทางปาก ที่สำคัญเครื่องนี้ใช้งานได้ ใส่ถ่านได้ชาร์จไฟได้ พกพาสะดวกน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่าย ปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับ แล้วที่สำคัญใช้แล้วลูกไม่สะดุ้งแน่นอน แม่ๆคนไหนจะกดไปไว้ติดบ้านกดตะกร้าหน้าช่องพยาบาลแม่เกได้เลย ครบเซตแบบนี้ 174 บาท แล้วจัดส่งฟรี ใครอยากได้รีบกดก่อนหมดโปรพิกัดตะกร้าเหลืองค่ะ